สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมากับการรีวิวแวนการ์ดอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวแวนการ์ดจากชุด VBT 04 ทั้งขีด 1 แล้วก็ขีด 2 2 ชุดนี้กันเลยนะครับนะซึ่งต่อยอดมาจากชุด VCP 04 ที่ออกมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับนะซึ่งชุดนี้ก็ออกมาเป็นในส่วนของ Booster Deck นั่นแหละนะครับนะก็จะมีการ์ดออกมาให้ครบทุกแบบของชุดเลย แล้วก็จะมีการ์ดในส่วนของ Common ที่ CP ไม่ได้ให้มาด้วยนั่นเองนะครับนะซึ่งการ์ดส่วนมากยังคงเป็นการ์ดที่ออกมาใน CP แล้วนั่นเองนะครับนะซึ่งใครที่ไม่ได้เปิด CP หรืออยากจะได้ Common ในส่วนของ clan ต่างๆ ในนี้ด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดตัวของชุด BT มาเล่นได้นั่นเองนะครับนะซึ่งแน่นอนว่ากล่องนี้ยังคงราคา 135 บาท เหมือนกับกล่องทั่วไปอื่นๆนั่นเองนะครับนะก็โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิว 2 ชุดนี้กันนะครับภายในคลิปเดียวเลยเนาะซึ่งตัวของชุดขีด1เนี่ยนะครับนะก็จะประกอบไปด้วยตัวของ Link Joker เป็นหลักเลยนะฮะแล้วก็จะมี Shadow Paladin มาให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเล่นทั้ง2 clan เนี่ยเปิดขีด1ไปเลยนะครับนะจะได้ทั้ง2 clan เลยเพราะว่าอัตราส่วนที่ได้ในทั้ง clan Link Joker หรือว่า Shadow Paladin เนี่ยจะเยอะกว่า3 clan ที่เหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้จะรวมทั้ง2 clan เอาไว้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ชุดขีด2เนี่ยก็จะมีทั้ง clan Dark Irregular Pale Moon แล้วก็มูราคุโมะนั่นเองนะครับนั้นซึ่งนี่ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นตัวของชิรายุกิด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็โอเค ประมาณนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากไปดูการในชุดแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูการในชุดกันเลยนะครับว่าทั้ง 2 ชุดนี้จะให้อะไรกันมาบ้างนั่นเองนะครับโอเคครับในชุดขีด1ก็จะมีทั้ง2 clan ก็คือ Shadow Paladin กับ Link Joker นั่นเองซึ่งรวมกันเนี่ยจะมีการ์ดทั้งหมดในชุดนี้ 40 ใบด้วยกันนะครับนะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูการ์ดในชุดกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Kit and Kit นะครับที่ส่งสินค้ามาให้ผมรีวิวนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการ์ดชุดนี้จะได้อะไรกันมาบ้างนั่นเองนะครับโอเคมาที่ใบแรกของเราเนาะก็จะเป็น Schwarzschild Dragon นั่นเองนะครับใบนี้เป็นการ์ดระดับ 3R นะฮะที่ให้เป็นหน้ากล่องมาเนาะแน่นอนว่าจะทำเป็นฟอยล์เคลือบมาให้นะครับแล้วก็สวยงามครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสายสำหรับ Link Joker ที่เราสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับนะ แล้วก็จะเป็นตัวของ VR นะครับให้มาในรูปแบบไม่ฟอยล์เนาะจะเป็นตัวของ Deleter แห่งคลื่นนะครับเกรออนนั่นเองใบนี้ก็ใครจะเล่น Deleter เก็บไว้ให้ดีนะฮะใบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นใบที่ใช้อีกใบหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเป็นเกรด3ใบนี้ครับสำหรับ Penetrate Deleter Iggy นั่นเองนะฮะโอเคได้มาด้วยเนาะแล้วก็จะเป็นตัวของ North Storm Dragon นะครับเกรด3โอเคแล้วก็จะเป็นกระป๋องเนาะเป็นเกรด2ที่เก่งมากสำหรับสาย Deleter นะครับใครที่เล่น Deleter ก็แนะนำให้มีไว้นะสำหรับตัวของ Given ครับผมลายดาว Deleter Given นั่นเองนะฮะ เกรด2ครับเป็น Hastling Deleter Alba นั่นเองนะฮะแล้วก็จะเป็นเกรด2อีกใบหนึ่งที่เล่นด้วยกันนะครับก็จะเป็น Hastling Deleter Elo นั่นเองโอเคอ่ะเกรด2สำหรับ Gravity Corrupt Dragon นั่นเองนะฮะ Lumetal Code Dragon นะครับ Belsen Deleter Go ไกนะฮะ โอเคแล้วก็เป็นเกรด1ครับผู้เปิดประตูทมิฬนะใบนี้ก็รู้สึกว่าใช้งานเหมือนกันนะสำหรับ Link Joker นั่นเอง ในส่วนแรกจะเป็น Deleter หมดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นเกรด1ที่ใช้อีกแล้วนะครับเป็น Alfred Deleter Droon โอเค เกรดหนึ่งครับ Gravity Ball Dragon Looting Deleter กัน Neck นะครับ แล้วก็จะเป็น Embroil Deleter Jega นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นผู้ควบคุมสนามแรงดึงดูดนั่นเอง แล้วก็จะเป็นเกรดศูนย์ครับสำหรับ Micro Hole Drago Kid นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกของ Link Joker นั่นเอง โอเคนะ แล้วก็จะเป็น Draw PG ครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรนะ โอเค หมดกันไปแล้วสำหรับ Link Joker อ่ะ อันนี้คือในส่วนของ Shadow Paladin แล้วนะครับ ใบแรกเปิดด้วย BR ของเรากันเลยนะฮะ ก็คือ Ghostbuster Dragon นั่นเองนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งใบที่ Shadow Paladin เนี่ยจะนำมาใช้เล่นนั่นเองนะครับนะ ได้มาหนึ่งใบเนาะ แล้วก็จะเป็น Dark Metal Dragon Shadow Blade Dragon นะครับ โอเค เป็น Buster Dark ซึ่งไร้กรอบด้วยนะฮะเป็นแบบ Full Art แต่ไม่ฟอยล์ซึ่งจริงๆเนี่ยชุดนี้เนี่ยมีสุ่มฟอยล์เป็น Buster Dark ด้วยนะ เป็น art นี้เลย แต่เป็นแบบฟอยล์นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันหลังคลิปนะครับว่าการ์ดสุ่มมันจะได้อะไรกันบ้างเนาะ โอเค อันนี้เป็น Buster Dark ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ Dark Ball Trumpeter ครับใบนี้ก็ใบใช้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะเป็นจอมเวทผู้ต่อต้านเวลกิสนะฮะ โอเค โซบาว แม่มดผู้อุดมสมบูรณ์เนเนสนะครับ อัศวินแห่งจิตวิญญาณโดโรนา โอเค ปีกดำนะครับ เป็นซอสแบเกอร์ปีกทมินใบนี้ก็ใช้แน่นอน แล้วก็ art ใหม่น่ารักมากนะครับนะ ก็ปกติเราจะใช้ art ไม่ turn กันใช่ไหม จริงๆ art เนี้ยน่ารักมากเลยนะก็ของใหม่แหละ แล้วก็จะเป็นตัวของ Apocalypse Bat เนาะใบนี้ก็เก็บไว้ได้นะ เอามาเล่นกับลูอาร์ตในอนาคต อันนี้เป็นกูรูรูเบลนะครับ ก็จะเป็นมินิบาวนะเกตหนึ่งจอมเวทผู้ผูกพันโคนอนะฮะ โอเค แล้วก็จะเป็นตัวของฟูเบลรีมาให้ด้วย แล้วก็จะเป็นตัวของ Draw Trigger ที่เป็นแบบ full art แบบไม่ฟอยล์มาให้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็น Critical นะครับ โอเค คีอีกแล้วนะ แล้วก็จะเป็น Draw Trigger ให้ด้วย แล้วก็เป็น Heal Trigger แสดงว่าชุดเนี้ยเปิด 4 สามารถจัด Shadow เล่นขำๆได้เนาะ ใครที่ไม่มีชุดเก่าๆก็ลองเปิด 4 เล่นได้ แต่ก็ไม่ได้แนะนำนะ มันก็คงไม่ได้เก่งเท่าเสริมชุดก่อนๆมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Force Line Geon นั่นเองนะฮะ ให้มาด้วย แล้วก็จะเป็น Force Line Ghostbuster นะฮะ โอเค แล้วก็จะเป็น Force ธรรมดาเนี่ยให้มา 2 ใบ Accel ให้ 2 ใบ Protect ให้ 2 ใบด้วยนั่นเอง ตามนี้ แล้วก็จะเป็นใบสุ่มครับผม นี่เป็นตัวของ Deleter แห่งคลื่นนะฮะ เกดอลนั่นเองนะครับ นี่สวยงามมาก เออ จริงๆ มันเป็นเกดอลนี่หว่าเกออนจะเป็นตัวเกียร์3ที่ให้ใน TD นะฮะ โอเค สวยงามนะ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มหลังกล่องที่มีเคลือบทองมาให้นะครับ เป็นระดับ SBR นั่นเองนะครับนะก็ทำค่อนข้างสวยนะ นี่ในส่วนของ detail นะครับนะ นี่ก็จะเป็นเคลือบทองมาอย่างนี้ มีเคลือบนูนด้วยนะครับนะ แล้วก็จะมี text เคลือบทองเขียนงี้ประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับ artwork ผมมองว่าค่อนข้างสวยงามใช้ได้นะครับนะคือสามารถใช้เล่นได้นั่นแหละนะฮะโอเค ประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับการ์ดจากชุดขีดหนึ่งนะก็จะมีแค่2 clan เท่านั้นก็จะเป็น Shadow Paladin กับ Link Joker นั่นเองก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับว่าการ์ดจากชุดขีด2เนี่ยจะให้อะไรกันมาบ้างนั่นเองนะครับโอเค เรากลับมากับชุดขีด2กันแล้วนั่นเองนะครับก็คือชุด VBT 04ขีด2นั่นแหละนะฮะซึ่งชุดนี้มีให้มันทั้งหมด3 clan เนาะก็จะเป็น Dark Irregular Pale Moon แล้วก็มุราคุโมะนั่นเองนะครับนะซึ่งใครเล่น3 clan นี้ยังไม่มีของก็แนะนำให้เก็บได้นะอย่างมุราคุโมะเนี่ยของก็ให้ค่อนข้างดีนะครับนะเป็นชิโรยุกิที่สามารถเล่นได้เกือบทุกสายเลยปะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งเหมือนกันนะครับนะแล้วก็นำมาเล่นได้หลายสายนั่นเองนะฮะก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าการ์ดจากชุดนี้จะให้อะไรกันมาบ้างนั่นเองชุดนี้จะมี มีการ์ดสุ่มหลังกล่องมาให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเข้าไว้ก่อนแล้วกัน คือชุดที่แล้วลืมเก็บไว้นะครับนะ โอเค เดี๋ยวชุดนี้ผมเอามาเปิดที่หลังนะฮะ อ่ะ ใบแรกที่ให้ในชุดนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้ากล่องนั่นแหละ ก็คือมุราคุโมะนะครับ วายุกลีบุปผาแห่งจินตนาการนะชิรายุกินั่นเองนะ ใบนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นใบที่เก่งนะครับนะให้มาเป็นฟอยล์หน้ากล่องเลยนะครับ เป็นการระดับ Triple R นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น VR ครับสำหรับซันเกคินะฮะ ราชันมังกรประลองยุทธนะฮะ ซันเกคินั่นเองก็เป็น VR ของโมราคุโมะเนาะ ก็ให้มาเป็นแบบไม่ฟอยล์นะในชุด แล้วก็จะเป็นนินจาปีศาจโมโลเตะซาวิแลนนะครับ แล้วก็จะเป็นมังกรปีศาจลักซ่อนดันเซสึอนาคนั่นเอง โอเค เป็นนินจาปีศาจมิดไนท์โครนะครับอันนี้เท่ มานินจาผมปีศาจนะครับกุเรนจิชิ โอเค เกียร์2ใบนี้ใช้งานนะครับ ใบที่นำมาเล่นคู่กับชิรายุกิเนาะ นินจาปีศาจจาโคสึเกิลนะฮะ โอเค แล้วก็จะเป็นมานินจาผู้ดื้อรั้นนะครับโฮคากุ โอเคนะ เป็นเกียร์2ที่ตี12,000อะไรไม่มีชิล แล้วก็มานินจามิโดโรไพโรนะครับ ตามนี้ สัตว์นินจาไวท์แมน โอเค เกรด1นะครับ นินจาปีศาจเรนี่มาดามนะ แล้วก็จะเป็นมังกรนินจาฮัตสึเมสึเบลเซอร์นะฮะแจมมิ่งอิมเพเดอร์นะครับ สัตว์นินจาเมมาดอลพอกมานินจาบังกะสะ แล้วก็จะเป็นมังกรนินจาเลโคสลักได้มา1ใบเหมือนกัน โอเค มูราคุโมะหมดไปแล้วนะครับ อันนี้คือในส่วนของไดเรกูล่าละ เปิดมาใบแรกก็จะเป็นดันทเลียนเนาะ ก็คือ VR ใหม่ของไดเรกูล่านั่นแหละ ราชันแห่งหน้ากากนะ ดันทเลียนเนาะ โอเค ได้มา1ใบเหมือนเดิมนะครับ จอมเวทแห่งธาตุทั้ง5นะ ใบนี้ลุกแวนตีได้โคตรเท่เลย แต่ไม่รู้ได้ใส่ป่ะนะดยุกมาแห่งความตายบาอัล โอเค เกียร์3อีกใบหนึ่งนะครับ Cuticle Killer มิเจนะฮะ ซักคิวบัสผู้ยุยวนนะครับอันนี้เกียร์2เนาะ Dark Soul Conductor นะซักคิวบัสแห่งความสัมพันธ์ทั่วถึงนะฮะ เกียร์2ที่ตี12,000ไม่มีชิลเหมือนกันนะครับวานิลา แล้วก็จะเป็น Authority of Water โอเค All Full Nail นะครับ Cuticle Assassin Sibuna นะ เราก็จะเป็นเกียร์2อีกใบหนึ่งนะครับ Silhouette Tracker โอเค เกียร์1นะฮะ เป็น Dimension Keeper เนาะใบนี้ก็แน่นอนว่าใช้งานแน่นอนใบเก่ง โอเค ซักคิวบัสแห่งการยั่วยวน Critical Baker Paula นะครับ โอเค ไดฟูหน่อย Fast Pider of Wind นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของเพลมูนแล้วนะฮะ ตัวของ VR นะ มังกรยิงสลุด End of State นั่นเอง โอเค ใบนี้ก็ลูกแวน <laughs> แต่ระเบิดโซทิ้งนะครับ แล้วก็จะเป็น Cerebral Songster นะครับ ใบนี้ก็ทำลูปอนันต์ของเพลมูนได้นะ ซึ่งอนาคตมันจะโกงมากๆ แล้วก็จะเป็นตัวของ Barking Dragon Tamer นะครับ แล้วก็จะเป็น Tricky Assistant นะใบนี้น่ารักนะฮะ แล้วก็เป็น Meditation ครับผม เกียร์2นะฮะ ของเพลมูนแล้วก็จะเป็นใบนี้ครับ เกียร์2 2R นะครับ เจ้าหญิงนักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับ โอเค เกียร์2นะครับ เป็น Nightmare Doll Roda นะครับ ของเสริม Nightmare Doll เกียร์2วานิลาครับ ของเพลมูนนะฮะ เป็นปีเอโลแพะกระจาย ทริเฮคิเมราโอเค ยูมอรัสคิเมรานะครับ Endive Beast Tamer เออน่ารักเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเกรด1นะครับ นักเวทผู้ใช้ศาสตร์แห่งควอนตัม น่ากลัวมาก Nightmare Doll Edis Nef Drive Beast Tamer นะครับ Brassy Bunny แล้วก็เป็นเกรด1นะครับ โอ้ ตัวใหญ่ บาบาร่าคิเมล่าโอเค แล้วก็จะเป็นตัวของ Imaginary Gift นะครับ มีให้ทั้งหมดเป็น Force 2 Accel 2 แล้วก็ Protect 2 เหมือนเดิมนะครับนะ โอเค แล้วเราก็จะมาดูที่ตัวของการ์ดสุ่มของเรากันนะครับ การ์ดสุ่มจากชุดนี้ก็คือชึบ โอเค เป็น BR เหมือนกันนะครับนะ ก็จะเป็นดาทเลียนครับผม BR ของทางไดเรกูล่านะฮะ นี่หลังม่วงมาเลยทีเดียวนะ จริงๆมันคือ SBR นะ ไม่ใช่แค่ VR ธรรมดานะครับ รหัสจริงๆมันคือ SBR เนาะ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของเคลือบทองนะครับ นี่แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสีม่วงๆอย่างนี้นะ ก็ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แย่ ค่อนข้างสวย ส่วนตัวของ detail ของสีทองเนี่ยก็ทำมาค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าก็สวยงามใช้ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีอีก 3 ชุดด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าไออีก 3 ชุดเนี้ยผมจะสุ่มได้อะไรกันมาบ้างเนาะ โอเค เปิดให้ครบไปเลยอย่างละ4ในชุดนี้ โอเค อ่ะ การ์ดสุ่มจากชุดแรกนะฮะ ก็คือชุบ โอเค เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ได้ โอเคเลยนะ เป็นการ์ดสุ่มนะครับ BR ก็คือเกรดอนนั่นแหละ โอเค ผมได้2ใบแล้วเฮ้ย โอเค ไม่ได้แย่นะครับนะ อยากได้อยู่เหมือนกัน อ่ะการ์ดสุ่มจากชุดที่ 3 นะครับ ก็คือชึบ โอเค เป็นกัสบัสเตอร์ดราก้อนนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ เอ้ย ใช้ได้เลยนะ ผมได้ VR มา 3 ใบแล้วเนี่ยชึบ โอเค อ่ะขีดหนึ่งชุดสุดท้ายแล้วนะครับ การ์ดสุ่มก็คือ โอเค รอบนี้ไม่ใช่ VR นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ DR นะ น่าจะ Deleter Rare หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค ก็จะเป็นเกรด2นะครับ กระป๋องนั่นเองนะสำหรับกีเวนนั่นเองนะใบนี้ก็แน่นอนว่าทางฝั่ง Deleter ใช้งานแน่นอนมันเก่งมากตอนนี้งัดแวนได้เอาไปเล่นพรีเมียมก็งัดเกรดสีได้เหมือนกันนะครับนะถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างดีมากนะฮะโอเคการ์ดสุ่มอย่างชุดขีดหนึ่งเราได้เท่านี้เลยนะถือว่าไม่เกลือนะครับโอเคอยู่นะก็คือได้เกดอมา2ได้กีเวน1แล้วก็การ์ดบาสเตอร์เนี่ยได้มา1ใบป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่การ์ดสุ่มของชุดขีด2กันต่อเลยนะครับโอเคอ่ะมาที่ ชุดที่2นะครับสำหรับชุดขีด2เนาะการ์ดสุ่มก็คือชุบ โอเคเป็นมังกรยีสลุดนะครับ End of State เนาะของเพียวมูนก็ถือว่าเกลือไหมก็กึ่งๆ <laughs> โอเคเพราะผมไม่ได้อยากได้เนาะใบนี้เนาะจริงๆ2อันนี้ผมไม่ได้เล่นนั่นเองนะชุดขีด2เนี่ยผมเล่นแค่มุราคุโมะนะครับนะถ้าเป็นการ์ดสุ่มของชุดขีด2ผมก็น่าจะอยากได้เป็น SVR ของมุราคุโมะนั่นแหละแต่จริงๆออกเป็น VR ออกมาก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างโอเคละนะฮะก็ดีกว่าที่มันออกมาเป็นพวก DR เนาะตามนี้นะครับนะโอเคไปที่ชุดต่อไปกันโอเคอ่ะการ์ดสุ่มของชุด3ก็คือชึบ เป็นชิรายุกินะก็อันนี้เป็น art ของภาคเก่าเนาะโอ้ใครที่ทัน art นี้ก็น่าจะเล่นการ์ดมาค่อนข้างนานจริงๆพวก DR นี่ก็เป็น art เก่าซึ่ง unit พวกนี้มันออกมาตั้งแต่พวกภาคแรกแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่คุ้น art ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ art เก่าผมก็มองว่าค่อนข้างสวยนะเท่เดียว นี่ประมาณนี้ โอเคใช้ได้ใช้ได้โอเคอ่ะชุดสุดท้ายของขีด2แล้วนะครับการ์ดสุ่มนั่นก็คือ ชึบ โอเคอ่ะมาไม่ซ้ำเลย ก็จะเป็นตัวของSVR นะครับของมุราคุโมะนั่นเองนะครับในนี่เป็นซันเกคิเนาะสีแดงนะครับนะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะถือว่าค่อนข้างโอเคเพราะว่าตัวของเกรดออกมา2 กัสบัสเตอร์1อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็เป็น SVR ก็ค่อนข้างโอเคเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวของการ์ดสุ่มนะครับนะที่มีให้ในชุดนี้นั่นเองนะอันนี้คือเป็นรูปแบบที่มันมีโอกาสที่จะออกสุ่มได้นั่นเองนะครับนะอันนี้คือทางบริษัทคิดเน็นคิดส่งมาให้เอามาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังกล่องทั้งหมดเนี่ยมันมีโอกาสสุ่มได้ใบไหนบ้างโอเคนะอันนี้เป็นซันเกคินะครับนะก็คือที่เราสุ่มได้นั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นการ์ดบัสเตอร์ดากอนนะฮะโอเคนาทาเลียนนะครับที่เราสุ่มได้เหมือนกันเกดอนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของมังกรยิงสะดุด End of State นั่นเองโอเคตามนี้นะครับสำหรับ SVR ซึ่งเราออกครบแล้วป่ะ5ใบโอเคเราออกครบหมดเลยนะครับสำหรับ8ชุดเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวของ DR นะครับซึ่งมีโอกาสออกเหมือนกันนะฮะใครที่ซื้อไปก็ต้องลองลุ้นดูอันนี้ก็จะเป็นตัวของกีเว่นครับที่เราสุ่มได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเชลกินะฮะที่เป็น DR เหมือนกันแล้วก็จะเป็น Buster Dark นะครับใบนี้มีเป็นสุ่มด้วยนะครับเป็นฟอยล์เนาะแล้วก็จะเป็น Full Art ด้วยผมมองว่าค่อนข้างสวยงามใช้ได้นะครับนี่ตามนี้ก็จะเป็น art นี้นะผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบ art นี้เหมือนกันนะครับนะมันดูม่วงๆดีแล้วถ้า pose หรืออะไรมันค่อนข้างสวยนะครับนะ ก็จริงๆใบนี้มีรีให้ในชุดแบบไม่ฟอยล์ถูกไหมเขาก็จะมีสุ่มหลังกล่องเป็นฟอยล์ให้ด้วยนั่นเองนะเราก็จะเป็นทาเมเตอร์ครับเป็น DR เหมือนกันนะครับนะ ก็จะเป็น art เก่าแต่ภาคหนึ่งแต่จริงๆ art เนี้ยเขาเคยเป็นเกรดหนึ่งมาก่อนนะบางทีช่วงที่ผมเล่นแวนซีโร่เนี่ยผมก็ใช้ใบนี้บ่อยเหมือนกันบางทีจะเผลอมองว่าเป็นใบเกรดหนึ่งบ้างนะฮะก็โอเคนะจริงๆ art เก่าก็ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันนะครับสำหรับทาเปเตอร์เนาะแล้วก็จะเป็นใบนี้ครับสำหรับ Mid Direction ใน art เก่าก็สวยใช้ได้นะฮะตามนี้เนาะเป็นเกียรติ2เหมือนกันแล้วก็จะเป็นใบนี้ครับสำหรับซัคิบัตผู้ยั่วยวนนะฮะแล้วก็จะเป็นดอพีจีนะครับที่จริงๆมีสุ่มให้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับ Shadow Paladin เนาะใครที่อยากจะได้ดอพีจี Full Art ก็ลองสุ่มลุ้นดูได้นั่นเองโอเคตามนี้นะครับสำหรับ การ์ดสุ่มทั้งหมดนะฮะมีประมาณนี้เลยเนาะซึ่งที่เราสุ่ม8ชุดมาก็ได้ประมาณนี้จริงๆก็ได้ไม่ครบหรอกเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเยอะกว่า8ใบอยู่แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวการ์ดจากชุด VBT04 ทั้งขีด1แล้วก็ขีด2เลยนะครับนะประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่มี deck พวกนี้อยู่แล้วนะครับนะแล้วต้องการของเสริมจะไปเสริม deck เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดชุดนี้มาเล่นได้นั่นเองนะครับนะก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะฮะก็สำหรับวันนี้การรีวิวการ์ดจากชุด VBT04 ทั้งขีด1แล้วก็ขีด2ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみてももう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失ったも。